Love, lust, faith, dreams.
โอ้โห คุณผู้ชมได้ยินเสียงบรรยากาศไหมคะคุณผู้ชมได้ยินเสียงบรรยากาศของสาวๆในงานนี้ไหมคุณแต่ก่อนอื่นวันนี้ใครที่ดูเทปรายการของเราในวันนี้เทป master เท่านั้นคุณผู้ชมแค่ถ่ายรูปแคปหน้าจอที่คุณผู้ชมดูอยู่นะคะแล้วก็เอาไปโพสต์ในแฟนเพจของเรา search คำว่า Xsursound คุณผู้ชมคะโพสต์เลยไม่ต้องแฮชแท็กไม่ต้องอะไรเท่านั้นแค่คุณดูหนูแจก 1,000 จับฉลาก1รางวัลลุ้นแล้วกันว่าใครจะได้ไป แต่ตอนนี้ เดี๋ยวป๋าแบงค์พาคุณผู้ชมมาเที่ยวมอเตอร์โชว์ต่อไปดูสิว่า จะทดแทนน้องคุกกี้และน้องอบที่หายไปได้ไหม ไปดู คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันเปิดบูธอย่างเป็นทางการของ Mirage Audio เขามากับคอนเซปต์ Car AV แล้วก็สาวๆ AV คุณผู้ชมที่สำคัญ ฮอตสุด เซ็กซี่สุด ครั้งเดียวของประเทศไทย คุณเชอรี่สามโคกจะมา เดี๋ยวป้าแบงค์พาไปดูบรรยากาศกันค่ะเข้าไปเลย
고소한 우유 한 잔을 기다려요. 오빠하고 나하고 또 마주 앉아서 서로 손바닥이 예쁜 목소리를 하죠. 1 더하기 2는 귀요미, 2 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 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 1 더하기 2는 귀요미, 귀요미.
นางเอก AV สุดเซ็กซี่คนเดียวของประเทศไทยเช่นเดียวกัน
ใช่
สามโคกค่ะ
ปรบมือ
You have my love and I gave you all my trust, would you comfort me? And if somehow you
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุ
Would you lie to me and call me baby? If you had my love and I gave you all my trust, would you comfort me? All the girls on go getting money on your own. Let me see you get low on the floor.
ปรบมือดังๆเป็น
'Cause you got a one night pass, need more my glass.
กำลังใจหน่อยสิ คะ
Pull me up, baby, this your song. And if you do it up real big, ain't worried about it. Turn up with me all night long. Give it to 'em. Give it to 'em.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ
พร้อมหรือยังคะ กติกาของเรามีอยู่ว่าขั้นตอนของการเปิดคือเราจะให้ผู้บริหารสแกน
ครับ
QR code
ครับผม
เมื่อเข้าสู่แฟนเพจของมิราจแล้วชูให้ดูเปเปอร์ชูจะดังขึ้น โอเคนะคะ เข้าแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับการเปิดบูธอย่างเป็นทางการ
ชูเลยฮะถ้าติดเข้าแล้ว ว้าว
Did was wreck me.
คุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับเจ้าพ่อของวงการเครื่องเสียงติดรถยนต์ในงานนี้แล้ว Mirage Audio World Champion สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮียขาสื่อมวลชนเต็มมากมายเยอะแยะขนาดนี้ วันนี้เฮียจัดงานอะไรคะเนี่ย
ก็วันนี้เราจัดงานเปิดตัวบูธ Mirage Audio ครับ เพราะว่า ผมพบว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ได้คุณแป้งมาช่วยเนี่ย เราเปิดตัวแล้วประสบความสำเร็จมาก
นอกจากสวยแล้วก็เก่งด้วยค่ะ
แล้วรอบนี้ผมก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าเปิดตัวได้ยิ่งใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะครับ คนมาดูเยอะมากเลยนะ ทั้งฮอลล์
หนูเห็นคนแบบว่าคือหนูต้องบอกนะว่าฮอนี้จริงๆก็ไม่ค่อยมีคนเราเปิดวันธรรมดาแต่คนทั้งหมดของฮอนี้มากองอยู่หน้าบูธเรา
ใช่ครับ
ทำไมถึงคิดที่จะแบบจัดงานให้มันยิ่งใหญ่ หนูเห็นมีเชิญสื่อจากแบบนอกวงการเครื่องเสียงมาเต็มเลย
ครับ
ทำไมคะ
ผมก็อยากจะให้เขาเรียกว่าคนที่เป็นผู้บริโภคที่เราเข้าไม่ถึงนะครับผมมองเห็นว่ามีเยอะมากซึ่งมีคนใช้รถแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องเสียงต่างๆที่เรานำมาเสนอตอนนี้
อืม
เราก็อยากให้สื่อเนี่ยกระจายไปถึงคนกว้างๆเยอะมากที่สุดเพื่อให้ ธุรกิจเครื่องเสียงรถยนต์ของเราเนี่ยเป็นที่พูดถึงกันแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่าเจริญเติบโตมากขึ้น
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะคือพูดง่ายๆว่าวันนี้เราต้องให้คนนอกหันมามองเราแล้ว
นะครับ ถูกต้องครับ
ลองมาดูว่าเครื่องเสียงเขาเจ๋งขนาดไหน
ใช่ครับเราต้องบอกว่า Mirage Audio เนี่ยเรายังยืน concept ว่าเราเป็นเจ้าแห่งเทคโนโลยีนะครับโดยที่ครั้งนี้ เรามาให้ชัดขึ้นว่าเราเป็นผู้นำของระบบ interface ที่ดีที่สุดในเมืองไทยซึ่งผมก็อยากจะนำเสนอตรงนี้ให้กับร้านค้าต่างๆด้วยคือเราต้องบอกงี้ว่าเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆทั้งหลายเนี่ยที่เป็นยอดนิยมตอนนี้เขาจะให้จอมา
Mazda 3
Ford Everest เนี้ย
Ford Everest Fortuner
ครับเขามีจอมาแล้วแต่ว่าหลายคนก็ไม่อยากเปลี่ยนถูกไหมครับ
ใช่
ทีนี้ถ้าเมื่อไม่อยากเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยธุรกิจเราก็จะเดินต่อไม่ได้
เออ
ใช่ไหม
aftermarket อยู่ยากให้ front มาดี
ทีนี้เราก็ทำการวิจัยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเท่านั้นเนี่ยมันยังไม่ตอบโจทย์ของคนใช้รถจริงๆ
อ๋อคือเขาทำมาก็ได้แค่ระดับหนึ่ง
ก็คือว่าในระบบ interface ที่เราทำเนี่ยคือมีกล่องอันนึงที่ไม่ไปยุ่งยากกับระบบรถ ใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้รถคันนั้นๆเนี่ย เอาง่ายๆเลยมีอันแรกคือระบบแผนที่นำทาง
เดี๋ยวหมายถึงว่าหน้าจอมอนิเตอร์เดิมของเดิมเพิ่มระบบแผนที่นำทางเข้าไปเพิ่มเข้าไปเลย
ครับ สามารถเพิ่มเข้าไปปุ๊บ touch screen ได้เลยแล้วก็เป็นแผนที่ที่ใช้งานง่าย
อ๋อ นอกจากแผนที่จอคันเดิมทำอะไรได้อีกอะ
แล้วก็เขาเรียกว่าระบบทีวีดิจิตอลด้วยที่เป็นที่นิยมตอนนี้เลยของคน
เดี๋ยวต้องซื้อกล่องเพิ่มหรือว่ายังไงคะหรือว่าใช้ได้เลย
เขาคือเราต้องอันแรกต้องมีระบบ interface ก่อน interface กล่องนี้เพื่อทำให้จอของรถทุกรุ่น
อ๋อ
ไม่ว่า
สามารถรองรับเนี่ยเหรอ
รถยุโรปรถฟอร์ดรถอะไรที่เราคุยกันเนี่ย สามารถทำให้จอตัวนั้นเนี่ยรองรับภาพข้างนอกได้
อ๋อ อะไรได้อีกคะเฮีย
โอ้ยังมีระบบอย่างเช่น ระบบปฏิบัติการ Android
อ๋อ
ซึ่งอันนี้ต้องมีเฉพาะที่บูธเราเท่านั้นต้องมาลองเล่นเลยครับซึ่ง
ยังไงคะมันเป็นยังไง
คือพอใส่ระบบนี้ไปปุ๊บเนี่ยพอมีกล่อง Android เข้าไปด้วยเนี่ยหน้าจอนี่จะเป็น Android เหมือนมือถือเราเลย
โทรศัพท์เราที่มีแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยนะคะ
เราก็จะสามารถดู YouTube ได้เราสามารถจะเข้า Google Map ได้เราสามารถจะโอ้ได้อีกเยอะแยะแล้วที่สำคัญอันนึงไฮไลท์มากๆที่เราได้พูดกันไปคือว่า เรามีกล่องรุ่นใหม่ที่เข้ากับระบบนี้นะครับท่านที่ใช้ iPhone นะครับ ใส่กล่องนี้ปุ๊บเนี่ยคุณสามารถสั่งงานด้วยเสียงคือคุณกดปุ่มปุ๊บคุณพูดไปเลย Google Map
เหมือน Siri ปะ
Google Map ขึ้นถูกต้อง
อารมณ์ Siri อ่ะ
ใช่
เออเหมือนอะไรนะพวก CarPlay อะไรพวกนั้นปะ
ใช่ใช่อย่างเช่นเขาบอกว่าหาร้านอาหารดีๆปุ๊บมาขึ้นแล้วพาไปตรงนั้นได้เลย
ภาษาไทย
พูดไทยเลย นะครับ
คือฟังภาษาไทยไปหาละหาปั๊มน้ำมันขึ้นให้เราเลย
ขึ้นเลย
หาเบอร์โทรศัพท์
ง่ายมากผมก็ยังโอ้โหเดี๋ยวนี้มันได้อย่างนี้แล้ว
โอ
นะครับ
้
เดี๋ยวนี้คือเป็นการสื่อสารสองทางเลยใช่
เหมือนในหนังเลยเนาะ เหมือนในหนังเลยอ่ะเราคุยกับระบบของเราระบบก็ตอบเราและทำงานให้เราอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
แล้วไอ้นี่ล่ะสิ่งที่หนูเห็นเราได้อะไร GPS ทักอะไรสักอย่างคืออะไรคะ
อ๋อโอเคคืองี้ แล้วเราก็ยังมี partner ในงานนี้คือบริษัท Loxley ประเทศไทย
อืม
ซึ่งตอนนี้ระบบมันมีระบบ GPS tracking ที่เป็นกฎหมาย
ค่ะ
คือรถพวก รถบรรทุกรถ6ล้อรถตู้อะไรพวกนี้เขาต้องติดกันแล้ว
อ่าฮะ
นะในงานนี้เขาก็ขอพื้นที่เราส่วนหนึ่งเพื่อมาให้ความรู้แล้วก็เพื่อมาจัดโปรโมชั่นพิเศษ
อ
ที่ว่ารถืเหล่านี้เมื่อติดตั้งกับเรานะครับจะได้ออกใบรับรองสามารถจะไปต่อทะเบียนได้
ม อ๋อ
แล้วก็ที่สำคัญได้รับประกัน4 ปี นะครับแล้วในราคาพิเศษด้วยเพื่อช่วย ผู้ใช้รถต่างๆเหล่านี้เพราะว่าตอนนี้รัฐบาลออกกฎหมายมาแล้ว
และอีกหนึ่งอย่างคุณผู้ชมค่ะที่เห็นต้องมีสินค้าตัวใหม่เปิดตัวมีไหมที่บูธมีอะไรเปิดตัวใหม่ๆไหม
โอ้มีครับก็อีก2อย่างแล้วกัน
เออ
อันแรกก็คือว่า เราวันนี้เราพูดถึงจอขนาดใหญ่ๆที่นี่ก็มีจอใหญ่ที่สุดที่ติดรถยนต์
ใช่ กี่นิ้วคะ
จอหน้า 11 นิ้วครับรถ Vellfire Alphard รุ่นใหม่ครับจอ HD ใส่แผ่นเดิมได้เลยเป็นขนาด 11 นิ้วพอดีเลยครับ
ต้องดัดแปลงอะไรเยอะไหมคะ
ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องเลยครับแล้วก็อย่างน้อย 9 นิ้วขึ้นไป 9 10 11 เนี่ย
ใส่ได้เลย
รถ Ford Everest ตัวใหม่ ที่เขาเรียกว่าไม่มีจอมามีบางรุ่นนะไม่มีจอมาสามารถเอาจอ
จ้ะจ้ะ
10 นิ้วใส่ได้เลย
แล้วต้องทำนานไหมอะคะใช้เวลาทำนานไหมแบบเนี้ย
ผมว่าครึ่งชั่วโมงเสร็จ
ครึ่งชั่วโมง
ครับก็ถอดวิทยุเก่าออกใช่ไหมถอดปลั๊กเอาของใหม่ใส่เสียบปุ๊บ
มันพอดีมันสร้างมาพอดีเลยเหรอคะเฮีย
พอดีเลยครับมีโชว์ที่บูธเราเลยรอบนี้
โอ้โหคุณผู้ชมคะนั่นหมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมมาที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับสิ่งที่เฮียพูด
ครับ ครับ
แล้วถ้ามาไม่ทันที่ร้านมีให้ดูไหม
ไปที่ร้านก็ได้ครับถ้าคนไม่สะดวกเข้ามา
อ๋อ
นะครับ